ครับผมสวัสดีครับปกชิดปากแปรนะครับ
โอ้
ผมย่ำมือแรงนะครับผม
โอ้ไม่มีเลย
โอ้
ไม่มีเลย
นะครับผม
โอ้โหพี่น้องพื้นรอบองค์ปู่ไม่มีเลย ไม่มีเลยเท้าผมเลย ไม่มีเลย มันแน่นครับ ไม่มีเลย
เป็นอะไรช่างพง
เหมือนอ่า
เป็นอะไรช่างพง
แน่ตี <laughs> แน่มาเอาคิดว่าเขาเจ้าอีกตี
ยังไง แบบนี้ไม่มีเลย
จกยังมาโอ้โทรศัพท์
ไอ้จกอะไรอีกนะฮะ โอ้
ที่เด็ดอยู่นี่ตี
เสียมมือนะเฮ้ย
เห็นไหมเวลาบอกว่าเสียมเวลาบอกเสียมคือจอบแล้วบอกคือจอบกัน
จอบกันคุณจกจกกับหามเสียมนี่เลยเนี่ย
ลาแล้วจะปา
อ่ะฝากถือไว้ก่อนไปเอาเสียม
โอ้
นี่ไงก้าวออกมาแล้วนี่ไง
ครับผมอืมเอา
เออ พวกนั้นนะบอกปอนหรือหรือนั่นบอกมันจอบ
อืม โอ้ อันนี้มันมันถมเนาะ
แอดใน
มันถมเง่ามันมันก็เลย
บ้านนู้นน่ะเสียมเสียมด้ำกับเสียมจกเนาะ
เป็นแบบนี้
รถรถพี่หนึ่งเดินวิ่งมา แต่เจ้าตัวเขาอยู่นี่
บ้านบ้านเขาเอิ้นบักจกกับเทียม
เอาโอเคครับ
โอ้เดี๋ยวนี้เขาคล่องแล้ว
เจ้าเห็นยังน่ะ
ทำอะไรอีกแล้ว
โอ้ยเขาสับไม่ข่อยเนาะต้นไม้ข่อยจะมุนเบิด
ฮะทำอะไรนะ
มันถมหลายมัน
จงคือจังหาบัก
อืมทำลาย
มัน
จิ้งหรีดแท้
ตายเด้อ
สิเน่ามันบ่คันคันถมลึก
โอ้แต่เพราะมันมันเป็นยังไงเนาะ ใบมันเหี่ยวๆใบ
อืม
เหี่ยวลง
มันลบออกกันเนาะ
ตอนนี้ลุงกำลังจกดินอยู่นะท่านผู้ชม
ว่าอย่ามันตายอยู่นี่
เฮ็ดแบบนี้แล้วน้ำมันสิบ่ขังบ่ลุงยามฝนตกนะ
ค่อยๆปรับเอ่อนละ
แต่ว่าดินมันหัดโผดเนาะ
อืม
มันต้องเป่งน้ำบอกนะ
มันถมลึกเกิน
หายใจบ่ออก
โอ้โห
เนี่ย
น้อง
แต่กูต้นนั้นเนี่ยนะ
ไม่มีเลย
ฮะ
ต้นที่สามในเหี่ยวเลยบ่
ไม่มี
อะไร
ไม่มีเลย
อะไร
ขุดออกจังสิบ่
ต้น
เออ
อ่า
กว้าง
สั่งพงคือเอาจังซา
อืม ไม่มีเลย
ไม่มีรอยเลยเหรอ
ไม่มีรอยเลย
ไม่อยากจะเชื่อ
ไม่มีรอยเท้าผมเลย
อ๋อมันแน่นเกินไป
เขาเสียมเนี่ยคุณเนี่ย
แม้แต่รอย อันนี้ก็ไม่มีมันแน่นจริง
มันจะเกินนะนะ มันจะเกินนะนะ
จะเกินนะนะวันน่า
เอาเอาคุณโนเร็ว
โอ้กำลังจะดิมโจ๊กไข่เบิดเลยเสียเอ็นยึกเบิดเลยข่อย
ไป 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 ไปคุณเร็วๆ
ต้อง
เออ
จะถือให้อาชิตอาชิตรีบชิงถือ
ต้องโกนออกนะฮะพี่น้อง
เออ
โทรศัพท์ก่อนเลย
รีบรีบชิงถือโทรศัพท์ให้ก่อน
โอ้ต้องโกนออกนะฮะนะ
ไม่ใช่ไปตัดต้นไม้เขาแล้ว
มันก็มาอันเป็นแต่แห้งเถอะเดี๋ยวนี้
อืม มันเหี่ยวนะฮะพี่น้อง
ต้นอะไรนะครับผม
นั่นแหละไอ้บอ
ไม่รู้เหมือนกัน
ดีนะที่ไม่ตัดต้นไม้
อืม
อ่าอันนั้นน่ะน่ะน่ะ
โอ้โหอะไรต้นนี้ล่ะ
เอาไง
เอาจอบมาจอบมา
เอาจอบมาจอบมา
จอบไปไหนล่ะ
อยู่ตรงเก้า
จอบใคร
ฮะ
อ๋อไม่จอบที่แปลว่าแอบ
จอบใคร
อืมอย่าปาก
ดูเหรอ ไอ้จอบพุด
นี่ครับผมอาหลานเป็นขุดนะครับผมอาหลานปลูกต้นใหม่นะครับผมอันนี้ อันนี้อาปลูกต้นเออต้นนี้ อันนี้หลานปลูกต้นนี้
ได้ปะ
ไอ้คุณซอยอยู่มันยัน
เอาดินออกน้ำเคลียร์ดินออกน้ำ
โอ้สั่งอีกต่างหากแล้วถือกล้องแล้วสั่งอีกต่างหาก
เร็ว
ต้นไม้ปลูกแล้วดีเนาะ
โอ้ กว้างๆก็หันแน่
ผมไม่ได้
เบิ้งพูดอะเบิ้งให้กว้างๆก่อนนะ
มันต้องขุดดินเดิมออก
ดินเหนียวได้
แมน
เอามาปลูกใหม่
เอ้า ผู้ใดปลูกท่านตะวันนั่นน่ะ
อู้ทานตะวันเราเกิดแล้วท่านผู้ชม
โอ้โห พี่น้อง
ยาอาชีกับ
ปล่อยโฟทานตะวัน
เอพ่ออาชี
นี่เหรอ
อืม
โอ้โห ปลูกแป๊บเดียวครับพี่น้อง เป็นดอกเลยนะ
มันต้นมันขึ้นหน่อยแต่ปกติมันสูงกว่านี้ว่าแม่นบอก
อุ้ยนั่นน่ะสะดุ้งเลยโอ้โห
นั่นน่ะ
อืม
ให้ยังเก้า
โอ้โห
เอาไมโครน้อยไป
อืม
เอาไมโครน้อย
เดี๋ยวใครควงมาเสียบตีโอ้โหเก่งนะเนี่ยก้าวอะ
เออ เอาเอาน้องเล็กปะ
ผมว่าไมโครดีกว่าลุง
มาพี่มาพี่อย่าไปควงพี่
อืม พูดดีได้เนาะ
เอาเสียมาพี่
ไปควงยังอยู่นั่น
จากส่งเอาไมโครไปรถไปไปขับมาไป
ผมก็ว่างใช่ละ
เขาเขาเลี้ยวพอดีย่างมาหอด
สร้างห้องไมโคร สร้างห้องไมโครเนี่ย
ไม่พูดไม่พูด
เร็วขนาด ถ้าบอกว่าไมโครเนี่ยมันเร็วขนาดนี้
เรียวแล้ว
เออ
มาฮอดแล้วสิมาใกล้สิมาฮอดแล้วได้แล้ว
เดี๋ยวเมื่อเลยความรู้สึก
เดี๋ยวมันเลย
เสียเอ็นยึก
อืมผมยังไว้โอ้ยนั่นฮอดแท้ภาษีแล้วก่อนแล้วเนาะนั่น
เอาไมโครคือเขานะแลนปุ๊บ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 มาโหลด
อืม
เอ่อหนูว่าเบิ่งไงหนูว่าเบิ่งเพิ่นสิขุดใหญ่ปานใดเนาะเอาเอาไปไปนี่กลับไปขุด
ได้อยู่รอกซ้ำนี่กะ
เออ
โอ้ด้านนั้นลองแล้วพี่น้องนะ มีการถอยรถลองนะฮะพี่น้องเนาะเดินไปเดินมา
นี่นะถ้าเขามีฟุตบอลเนี่ยเขาก็มาเตะอยู่นี่ก็ได้นี่ได้สนามหนึงเนี่ยฟุตซอลเนี่ย
แมน วางสั้นเลยอะ
เออสนามบินเองก็ได้พุ่นน่ะ
โอ้นี่ นี่คือการเหยียบดินบ่นะ
เพิ่นเพิ่นเหยียบดินบ่เพิ่นซ้อมรถ
สองสนามพุ่นเนี่ยนะ
เอา
นะ
โอ้คนเหยียบดิน
เบิ่งแต่หน้านักกีฬาเลยคนนี้
โอ้เพิ่นอัดดินโอ้เหยียบให้ดินให้มันแน่นนะพี่น้องนะ
โอ้ดูดูก้าวทำนั่นบ่าวนุดูดู
นี่
ดูหน้านักกีฬาแต่ละคนหายใจยังเหนื่อย
รถถอยอีก
อย่าไปหาเฮ็ดเถอะ
ถอยอีกโอ้โ
อันชักเขยอเมื่อนั้นก็สาม
แต่ย่าง
โอ้ต้อง
มือยัง
แต่นี่ไปฮอด
สะดุ้ง
บ่แล้วอยู่
น่ะก็หาบหาบหาบ
สวยงามเหรอก้าว
ห
หาบแล้ว
ให้มันแน่นนะครับพี่น้องโอ้โหรถบดอาย
อู้ ข้างหลัง
รถ รถบดอายนะครับพี่น้อง
ผมว่านะต้องเอาดินเข้าไปในรถเยอะๆแล้ว
พุ่นดิเบิ่งเบิ่งขุดเบิ่งมันขุดหนู
หน้าอีก
เนาะ
เออโตมึงดูบัดนี่เอาไปขุด เออเฮ็ดจอ
แล้วปะนี่
แบบเนี้ยนะเดินหน้าเออ
อ่านั่นน่ะเดินหน้าอีกอ่ะ
อืม
เหยียบดินนะเหยียบดิน โอ้แน่นดีเนาะรถคันนี้เหยียบเนาะ
ใช่
น่าจะเหยียบทั่วบริเวณเลยเนาะ
อืมนั่นไงน้อยอีกเหรอ
บอกใครเชียว
เป็นร่องเนาะเป็นร่องอะมาดูด้านนี้ต่อนะฮะ เอ้าเสาห้องวันฟังนี่เนาะ
ยัง
โอ้โห
โอ้ยทำไมมันหักวะนี่
ตอบอย่างดีแต่ stop ไว้
กิ้วกับนี่วะ
ถ่ายอย่างดี stop ไว้
โอ้ดีมากครับผมดีมากครับผม
แจ๋วเลย
มันหักผม
ตัวใด
มันต้นมันหักผม
โอ้มันเหี่ยวเนาะ
หักแต่งาตัวไหนแล้วนะ
มันเริ่มเหี่ยวเลยเนาะ
อืม
ดินบีบคักเลย
แม่นบอกไปนะ มันฮอดแล้วป่านนี้เอาใกล้ๆนึงเนาะ
ลุงแมคโครอีกแล้ว
โก้หน่อยเลยบ่
เออคุณไปปวงใหม่เลย
เออ
โอ้
อืม
ยังไม่โก้มาอีกแล้วพี่น้อง ปลูกต้นไม้ปลูกลึกไม่ดี ปลูกลึกก็มีโอกาสไม่รอด
ไม่มี ไม่มีหรอกเห็นอยู่แถวนี้แหละ
อืม
ไม่ ไม่มีรอยรถผมเลย พี่น้อง
ดินแน่นครับผม
ดินแน่นสุดยอดนะครับ
ผมบอกตรงเลยว่าอ่า ดินมันแน่น เวลาเราเดินมันจะไม่ค่อยมีรอย
อืม อืม
อันนี้บอกตรงๆเลยใช่ไหมใน
เขาบอกแบบอ้อมๆเหรอ
ฮะ
เขาบอกแบบอ้อมๆ
ใช่
ถ้าบอกแบบอ้อมๆล่ะ
อ้อมจะแปลว่าไง
อันนี้แบบบอก
ฮะ
ถ้าบอกแบบอ้อมๆ
ตรงๆเลย ถ้าแบบไม่ตรงไปตรงมาคือพูดว่าไง
อ๋อซอยหน่อย
ก็ดิน
อืม
อีกสองต้น
เอ่อเอาไม่มีรอยเลย
ไอ้นี่เหรอ
ไม่มีรอยเลย ไม่มีรอย
ไม่มีรอยเลย
ไม่มีรอยเลย
แน่นมากเลย
ตัวนั้นไม่แน่นหรอกเพราะว่า
เอาละเปลี่ยนเรื่องไหมนะ
ผมถึงนี่
เอาแล้วบอก
หน่อยเดียว
เออพอละละ
เดี๋ยวรีวิวไปใช่ไหมพี่น้องใช่
เปิดหน้ามันออก
อ๋อนี่เปิดหน้าแล้ว
ไหมใช่ไหม
เอาละเอาละ
ไม่มีรอยเลย
มันแน่นบ่ครับ
เออ
เออ มันแน่น
ประมาณนี้
โอเคนะฮะทุกท่านประมาณนี้ครับ
ดินมันหลายโผดมันเลย
อืม
หัดมันน่ะ
เจอกันใหม่ ครับ
อืม ดินมันหลายบ่
แม่นครับ
อ๋อดินมันหลาย
เพราะว่าต้นไม้มันยังเล็กด้วย
อ๋อติ
ครับ
โอ้
เดาเอาคือกันนี่ก็ได้
มันก็บ่เล็กแล้วเด้อมันก็ประมาณเมตรยี่สิบเมตร
อ๋อ <laughs> คนบนคนบนสิหาเรื่องเนาะ
เมตรห้าสิบได้
ครับผม
หาเรื่องเว้าได้หั่น
ออกเออแบบนั้นล่ะ
ต้นต้นนู้นแฮ่ง
ลงน้ำอะ
ซา
ต้นนู้นแฮ่งเล็ก
แล้วมาเลิกแล้วต้นไหนมาว่าเขาไม่ได้เห็นตอนแรกนะ
ต้นนู้นแฮ่งเล็กห้าสิบเซนหนึ่งอันนี้มันเมตรเมตรกว่าแล้วต้นใหญ่แล้ว
เอาไกลๆนะคุณไกลๆต้นไม้ดู
ไม่ทัน
แล้วเลยวะ
ทำไมมันเหี่ยววะเนี่ย
ครับผมโอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงแค่นี้นะครับผมสวัสดีครับ
จับแล้วบ่ ไปหาเจ้แล้วบ่ ไปหาเจ้แล้วบ่ ไปหาเจมึงยัง
มันจะรอดไหมเนี่ย
รอด
มึงไปหาเจหรือยัง?